ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาที่มีความดันมากกว่ากัน หลายๆคนอาจจะจับรูปนี้ครับโยนเข้าให้ เอ ไอ เนี่ยบอกเราว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาที่มีความดันมากกว่ากันแต่พี่จะพามาดูหลักการครับถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ยเพียงแค่มองเราจะรู้เลยว่าซ้ายหรือขวาที่มีความดันมากกว่ากัน อุปกรณ์ตัวนี้ครับเราเรียกมันว่ามานอมิเตอร์ มานอมิเตอร์เนี่ยเป็นหลอดรูปตัว U และบรรจุของเหลวไว้ข้างใน ซึ่งของเหลวที่อยู่ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปรอท ถ้าความดันของด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากันนะครับ ระดับของของเหลวเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน แต่ถ้าด้านใดด้านหนึ่งครับมีความดันสูงกว่ายกตัวอย่างเช่น ด้านซ้าย ความดันของด้านซ้ายเนี่ยจะดันให้ของเหลวครับมันสูงขึ้นไปที่ด้านขวาเหมือนกับรูปนี้เพราะนั้นถ้าเราดูรูปนี้แล้วเรารู้ concept ของมานอมิเตอร์เนี่ยเราจะตอบได้เลยว่าด้านเนี้ยหรือด้านซ้ายเนี่ยมีความดันสูงกว่าด้านขวาเพราะอะไรเพราะด้านนี้มันดันให้ของเหลวเนี่ยขึ้นไปที่ระดับความสูงเป็น สิบห้า มิลลิเมตรซึ่งความดันที่แตกต่างกันระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาครับมันคือ สิบห้า มิลลิเมตรและขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สารในนี้เป็นอะไรเช่นถ้าเป็นปรอทความต่างของความดันก็จะเป็น สิบห้า มิลลิเมตรปรอทเห็นไหมครับว่าถ้าเราเข้าใจ concept เนี่ยมันไม่ยากเลยไม่จำเป็นว่าจะต้องถาม เอ ไอ เนี่ยทุกเรื่อง